เพื่อนๆ วันนี้พี่ส้มโอนะ จะมาเล่นเกมโพนี่ มันเป็นเกมโพนี่วิว นี่ อันนี้ มันก็จะเป็นตัวละครโพนี่นะคะ เพื่อนๆ ให้เราสะสมโพนี่นะ นี่ เดี๋ยวพี่ส้มโอต้องกำจัดอะไรบางอย่างก่อนเนาะ อ่า เราก็ต้องกำจัดแมลงนะคะ เราจะกำจัดอย่างนี้เลย ให้แมลงมันไม่มาเนาะ นี่ พอกำจัดแมลงเสร็จแล้ว หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นโพนี่เกี่ยวกับโพนี่วิว มีหลายสถานที่นะคะ อ่ะ อย่างแรกเลยคือ เราจะต้องทำภารกิจตามสิ่งที่ในเกมนี้เขากำหนดให้นะ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อโพนี่นะคะ ให้เรากดไป อ่ะ อันนี้ อันนี้คือพี่ส้มโอนะคะ ไปถึงเลเวลสิบสองแล้ว อันนี้เขาก็จะให้รางวัลนะคะ เป็นตังเนาะ เป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นเพชรนะคะ หนึ่งชิ้นเนาะ อ่า กดเลย ตังก็จะตกมาแบบนี้นะคะ ให้เราเก็บเลย อ่ะ อันนี้คือการดูเคฟกลุ่มของคุณนะคะ ลุยเลย นี่ มันก็จะมีบอลลูนอย่างนี้ ลงมาแล้วเราก็กดไปเลยนะคะ กดเริ่ม มอบหมายตัวละคร กดเลยค่ะ อันนี้ก็คือรางวัลที่ให้นะคะ นี่ การปรับแต่ง มอบหมายเนาะ โอเค ตอนนี้พี่ส้มโอมีโพนี่นะคะ อยู่สิบตัว สิบตัว อ่ะ การปรับแต่งนี่คือโพนี่ทั้งหมดนะคะ อืม อันนี้เขานะคะต้องให้เคลกลุ่มเนาะ จนกว่าจะถึงสามสิบนะคะ สามสิบตัว อ่า ก็ต้องรอไป อ่า อันนี้มีการกดถูก อ่า นี่ค่ะ เราสามารถจะรับพวกนี้ได้นะคะ มันจะเป็นตังเนาะ
My pretties.
นี่ อันนี้คือเขาจะมีเกมให้เล่นนะคะ นี่เราก็กดตรงนี้ค่ะ เล่นเลย กดเล่นเลยค่ะ โอเค มา พี่ส้มโอจะลองเล่นนะ เอาบอลขนาดแบบนี้ก่อน สาม สี่ หนึ่ง ไป อ่า ป้ากลับแบบนี้นะคะ ให้โพนี่ได้คะแนนนะ ง่ายมากเลย อันนี้จะเป็นลูกบอล จะมีเกมอื่นๆด้วยนะคะ มันมีหลายเกมมาก แต่พี่ส้มโอเขากำหนดเกมนี้มาให้เนาะ แล้วก็ต้องเล่น จะมีหลายเกมมาก แต่เพื่อนๆต้องคอยดูนะ โอ้ ตัวนี้นะคะ ตัวที่เราเล่นเนี่ย เขาชื่อว่า Faster Shy นะคะ ก็ถ้าเกิดผิดก็ขออภัย Faster Shy เธอเป็นคนรักสัตว์นะคะ สองร้อยคะแนนแล้ว อ่า โอเค กดตกลงเลยนะคะ อันนี้คือคูณสองเนาะ คูณสองไปก็จะได้คะแนนเท่านี้ มาดูซิว่าได้กี่ดาว ได้ครึ่งดาวเนาะ ยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเลย อ่า อันนี้ก็กดลุยเลย เริ่ม มอบหมายตัวละคร อ่า กดปรับแต่ง มอบหมาย อ่า เหมือนเดิม แล้วก็กดเริ่มคริฟนะคะ ก่อนอื่นเราต้องวางแผนหาวิธี ไปโซนควบคุม ควบคุมห้องสมุดให้ได้ เราควรค่ะ เราควรจะเข้าทางวงกต อ่ะ พี่ส้มโอก็อ่าน <laughs> ไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวพี่ส้มโอต้องขอเลือกนะคะ พี่ส้มโอจะเลือกตัวนี้ กดเลย อันนี้เขาก็จะให้เรานะคะ แล้วเราก็กดต่อไปค่ะ นี่ อันนี้เขาบอกว่าข้ามนะคะ ถ้าจะข้ามหนึ่งเพจอ่ะ ข้ามเลย อุ๊ย ให้ฉันลองบ้างสิ มีโพนี่ตัวไหนรู้บ้างไหมว่าเราจะผ่านหลุมหนามข้างหน้าไปได้ยังไง เร็วเข้า มีคำตอบไหนผิดหรอ กระโดด โอ้โห คำท่อ กระโดด เอาไหนดี อ่ะ พิงกี้พายแล้วกัน อ่ะ โอเค เยี่ยมเลย กดไปเลย ข้ามหนึ่ง อ่ะ ข้ามไปเลยแล้วกัน โอ๊ยไม่นะ ทำไมชั้นหนังสือการฝึกผู้นำถึงมีเบอรัสเฝ้าอยู่ เอ้ย เซอร์เบอรัสเฝ้าอยู่ด้วยล่ะ เราน่าจะเรียกผู้เชี่ยวชาญนะ จะได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง อ่ะ กดตัวนี้ กดเลย อ่า โอเค เราได้เท่านี้นะคะ แล้วเราก็กดรับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดมัน โอ้โห พี่ส้มโอได้พวกนี้นะคะ แล้วก็กดรับไปเลย นี่ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กดเริ่มอีกรอบนะคะ มอบหมายตัวละคร เริ่มเควส อ่า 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 โอเค อันนี้เลือกบองบองแล้วกัน ตัวนี้ชื่อบองบองนะคะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วไปแล้วก็ ไปทำภารกิจของเราค่ะ เข้าหลัง นี่ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะแนะนำตัวละครนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Rarity สามารถดูได้เนาะเขาจะมีชื่อติดบนหัวของการ์ตูน ตัวนี้ชื่อว่า Pinkie Pie นะคะ ตัวนี้ก็ Fluttershy ส่วน อ้าว หายไปไหนแล้ว อ่า ตัวนี้ชื่อ ไฮราฮาอะไรสติงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ Apple Jack แล้วก็ ฟอริเทีย อืม ชื่อ ตัวนี้ชื่อบองบองนะคะ บองบอง ตัวนี้มิชิสคัพเค้ก ตัวนี้ล่ะ มิสเตอร์แครอทคัพเค้ก อืม ตัวนี้ล่ะ โอ้สตาร์ไลท์คลิมเมอร์เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกร้านขายของ อ่า เลเวลสิบสามแล้ว ถึงเลเวลสิบสามแล้วกดตกลงค่ะ โอ้ อ่ะ อ้าว มีงานสองอันแล้ว ส่งพิงกี้ไปเจาะลูกโป่ง อ้าว เขาเคี้ยวกลุ่มอยู่ เคลฟ แทนที่ตัวละคร มอบหมาย อ้าว ตัวละครทุกตัวยุ่งอยู่ ทำยังไงดีเนี่ย อืม อ่ะ งั้นไม่เป็นไร ทำแค่ตัวเดียวก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อโพนี่แต่ละตัว อันนี้ตัวนี้ โอ้โห เคี้ยวกลุ่มกันเต็ม จะทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห มีโพนี่หลายตัวเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถกดตรงนี้เนาะ แล้วเราก็สามารถ ทำแบบนี้ได้ อันนี้คือไร่แอปเปิลหวาน นี่พี่ส้มโอสะสมแกะจะซื้อแอปเปิลบูมนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ อ่ะ นี่ มันจะมีหลายตัวมากนะคะ เพชรพี่ส้มโอมันไม่ถึงเนาะ มันจะอยากจะซื้อตัวที่อยากได้ แต่ก็เพชรมันก็เยอะเกินไปนะคะ อันนี้ต้องรอเลเวลก่อนนะ ต้องรอให้ถึง นี่อย่างนี้ พี่ส้มโอว่ามันสวยดีนะ สวยมาก อันนี้คือพวกนี้มันจะล็อกนะคะ นี่ เราก็เลยต้องเอาไอ้ตัวที่มันไม่ล็อกนะ ตัวนี้พี่ส้มโออยากได้มากเลย แต่มันเคลฟ์กลุ่มอยู่นะ พวกเขาเคลฟ์กลุ่มอยู่ เราก็เลยต้องรอเนาะ อ่า อันนี้มันจะเป็นโฆษณานะคะ กดออกไปเลย อ่า นี่ มีอีกแล้ว เก็บตังค์เลยค่ะทุกคน เก็บตังค์ไปเลย นี่ เขาก็จะมีให้ขยายพื้นที่ด้วยนะคะ แบบนี้ อ้าว นี่ขยายไหมจ๊ะ เขาถามว่าขยายพื้นที่ไหม เธอจะขยายพื้นที่ไหม พี่ส้มโอก็คิดว่าจะขยายพื้นที่นะ นี่พวกนี้ แต่เราต้องหาบริเวณที่สามารถขยายพื้นที่แล้วมันสามารถตั้งได้อะไรพวกนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องกำจัด ก่อน ข้าม อ่ะข้ามไป นี่ค่ะ เราต้องกำจัดก้อนหินเล็กๆ อ้าว พวกนี้จะทำยังไงดีล่ะ ทำไงดีล่ะ เออ พี่ส้มโอไม่ค่อยอยากจะใช้เงินมันเลยอะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะขยายพื้นที่ตรงนี้เลยละกัน ขยายพื้นที่แล้ว เย้ แล้วต่อไปพี่ส้มโอจะมาขยายพื้นที่ตรงนี้ โอ้โห ราคา ไม่ไหวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บ พวกนี้ พวกนี้มันจะมีตลอดนะคะ นี่เราจะไปเล่นเกมกัน อ้าวเขาเคฟกลุ่มอยู่เล่นไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่า ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นขยายพื้นที่คุณมีไอเทมเท่าไหร่ อ่า นี่ ต้องใช้เพชรซื้อนะ จะต่อยังไงนะ สมมติจะต่ออย่างนี้ นี้ นี้ ให้ถึงบ้านเขานะ แล้วก็ ตรงนี้ ตรง เอา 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 เอาเคลียร์เส้นทางหน่อย อ๋อ อันนี้เขาบอกเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่ส้มโอไม่จัดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ อ้าว แต่ไปทำอันอื่นพัง เออ ไม่เป็นไรค่ะ นี่แล้วค่ะก็จะมีภารกิจหลายอย่างเลยนะคะ เราจะสามารถเดินทางไปที่นู่นที่นี่ได้ด้วยนะ พี่ส้มโอจะไป แอปเปิลหวานเนาะ ที่ไร่แอปเปิลหวาน นี่ถึงแล้ว อ้าวคนนี้ตัวนี้ อ่ะ เก็บก่อน เก็บ ของ อ่า มันก็จะมีหลายอย่างนะคะ อ่ะ พวกนี้ก็ต้องเก็บด้วย นี่ อุ้ย เดี๋ยวพี่ส้มโอกดผิดนะคะ นี่ อย่างนี้เลย อ้าว สไปซ์ ไหนดูสไปซ์สิ สไปซ์เขาบอกว่าจะเป็นคอลเลกชันนะ พี่ส้มโอยังหาสไปซ์ไม่เจอเลยว่าสไปซ์เขาอยู่ที่ไหน พี่ส้มโอยังหาไม่เจอเลยนะ เอาไปโพนี่วิวแล้วกัน อ้าว กดไม่ได้ อ๋อ นี่ไงโพนี่วิว ไม่มีนะทุกคน พี่ส้มโอไม่เห็น นี่ ไม่มีสไปซ์นะ เท่าที่ดูแล้วอะ นี่ไม่มี ไม่มีจริงๆ ทำยังไงดี แล้วในนี้เขาก็บอกว่ามีสไปซ์ ไหนเราต้องไปดูให้ทั่วนะคะ ไล่แอปเปิลหวานมา ไม่มีแน่นอนอะ มันไม่มีค่ะทุกคน ในนี้ไม่น่าจะมีเนาะ อ้าว สวาย Twilight Sparkle โจรสลัดก็มี เออ โอ้โห หลายอย่างเลย เนาะ แคนทาล็อต โว้ว มันไม่ได้เลย อ่านี่ Twilight Twilight หรือเปล่าเนี่ย Twilight Violet เป็นแม่ของ Twilight เองเลยนะ ส่วนพวกนี้ก็ โอ้โห ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันล็อกเนาะ มันยังล็อกอยู่ แต่เท่าที่ดูไม่มีสไปซ์ ไม่มีค่ะ คริสตัลแอมไพร์ ก็ไม่มีนะ พี่สโมไม่เห็นเลยอะ พี่สโมไม่เห็นเลยค่ะ มันก็ไม่มี อืม อ่า งั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาบอกว่าขยายพื้นที่ไหม อืม จะขยายดีไหมเนี่ย แต่เท่าที่ดูแล้วก็ไม่ต้องขยายเนาะ นี่แล้วก็จำเป็นเราจะต้องซื้อฟาร์มแครอท อ่า ไหนดูซิ เท่าไหร่ อ่า ซื้อได้ค่ะ จึม เราต้องรอนะคะ อันนี้ เอ้ย ข้ามได้เลย กดข้าม แต่เราต้องเสียตังค์นะคะ แต่มันจะเป็นตังค์ของเพชรที่เราสะสมอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ต่อไป อันนี้ เคฟกลุ่ม ไหนดูสิ อ๋อ ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ อ่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปรอกันดีกว่า นี่ พี่ส้มโอจะไปเลือกร้านนะคะ เพราะพี่ส้มโอกะว่าจะสั่ง นี่ แผงเลมอนดีไหม เดสปา เอ้ย ก็ได้นะ แต่ถ้า แต่เราต้องรอ ต้องรอจนกว่าจะได้ตัง ว้าว โรงเรียน พี่ส้มโออยากได้โรงเรียน ประมาณเท่าไหร่เนี่ย โห สองหมื่นห้าพันนะคะ ก็ต้องรอเนาะ รอ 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 โอ้โห มีหลายงานเลย นี่ พี่ส้มโอจะต้องกลับไปโพนี่วิวแล้ว อ่ะ กลับโพนี่วิวเลยค่ะ ตกลง พี่ส้มโอเนี่ยเกมนี้นะคะก็เล่นเกือบจะทุกวันเลยนะ เพราะพี่ส้มโอมันคิดว่ามันสนุกดีอ่ะ สนุกมาก เขาจะมีภารกิจให้ทำทุกวันนะคะ นี่กำจัดมันเลย อ่า ไปต่อค่ะ ซื้อธง อ่ะ ซื้อเลย ไปกด กด กด อ่า โอเค กด อ่ะ ช่างมัน พี่สโมถือธงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย แป๊บนะคะ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้ว อ่า ได้ตังค์ด้วย นี่ ตังค์กลับมาแล้ว เลเวลสิบสามจะไปเลเวลสิบสี่แล้วเนี่ย โอ้ มีงานอีกแล้ว มีงานอีกแล้ว อ่า ปฏิสัมพันธ์กับ Twilight Sparkle ข้าว อือฮะ
Hello, everypony.
ทำไม เธอเคี้ยวกลุ่มอยู่ ก็ไม่รู้เนาะ ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เราจะเดินทางไปไล่แอปเปิลหวานดีกว่า งานง่ายเนาะ งานง่ายมาก แค่นี้ แล้วเราก็กลับโพนี่วิวได้ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ภารกิจก็ไม่ได้ยากนะ แต่บางอันก็เขาก็ให้ซื้อนู่นซื้อนี่ แต่พี่ส้มโอมีตังค์ไม่พอก็ต้องสะสมนะคะ ไปกลับไปโพนี่วิวดีกว่า ตกลง สนุกดีนะ เกมนี้ โอ้ โอเค อ้าว มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว ต้อนรับสวิสตี้เบล ไปที่ร้านค้า อ่า เธอเป็นน้องสาวของแรลิตี้นะคะ มอบหมายเลย นี่ มอบหมายเสร็จแล้ว อีกสี่นาทีนะคะ อ่า ใช้แค่นี้เลย แค่สี่นาทีเอง อ่า โอเค เราต้อง เราต้องรอดูก่อนนะ พิงกี้พาย ให้พิงกี้พายเนาะ เพิ่มเลเวลให้พิงกี้พาย ไปเลย เล่นเลย อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ เธอยุ่งอยู่นะคะ นี่ เธอยุ่งกับการเจาะลูกโป่งอยู่ นะ แล้วก็ต้องรอ รอ รอ รอจนกว่าเธอจะทำภารกิจเสร็จนะ ประมาณห้าชั่วโมง อืม จะรอนานอะไรขนาดนั้น เฮ้ย อันนี้มีเรื่องด่วน เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ อืม โห อันนี้มันจะเป็นเรื่องราวนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย เธอเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นคน อ่ะ นี่ ไป เรากดเล่นเลย อืม เพลงเปิดตัว อ่ะ โอเคมา อืม เอาอีกตัวหนึ่งไม่ ไม่ค่ะ ไม่เอาดีกว่า ว้าว Rarity ตัวโปรดพี่ส้มโอ เอาเลย พี่ส้มโอชอบตัวนี้มากเลยนะคะ อ่ะบวก อ่ะกดตกลงไป ว้าว อืม เอาตัวไหนดีนะ โห มีแต่ตัวสูงสวยๆทั้งนั้นเลย เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกันค่ะ นี่ โอเคป่ะ เริ่มเล่นกัน เพลงเปิดตัว อ่า เป็นเพลงเปิดตัว ทำยังไงดี อ๋อ เขาให้จิ้มนะ อ่า โอ้ ก็น่าลุ้น อ้า เมื่อกี้ยังไม่ได้ อ้าย อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ย กดค้าง กดค้าง <laughs> มันไม่ได้อะทุกคน พี่ส้มโอกดมันไม่ทันอะ มันไวมากอะ โว้ โอ้โห มันยากมากเลยตานี้ กดแทบจะไม่ได้แล้ว สนุกดีนะเพื่อนๆ โห มันก็ยากอยู่นะคะเนี่ยอันนี้ พี่ส้มโอกดไม่ค่อยทันเลย อ่ะโอเค จบเพลงแล้วค่ะ อ่ะ ในวันนี้พี่ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปเล่นเกมพวกนี้ก่อนนะคะ อ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย